สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆไปเลาะนายามเย็นๆนะคะ เด็กๆไม่ได้ออกตั้งแต่เช้าแล้ว รู้สึกจะเบื่อ โอเคเดิน Don't go too far, okay? พามาเลาะนายามเย็นๆนะคะ ฝนตกหนักมาเมื่อคืนนี้ ดูบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ พามาฟังเสียงนก เสียงกา เสียงกบ เสียงเขียดนะคะ What's that sound? โอ้ ตอนนี้น้ำ รู้สึกว่าน้ำจะทะลักเข้ามาจากฝั่งนู้นนะคะ เขาตันน้ำไว้ที่คลองอีสานเขียวนะคะ เห็นน้ำไหลเข้ามาตามท่อแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ Keep going. Good boy. ตรงนี้รกมากเลยนะคะ โอ้โห น้ำเริ่มมาแล้วนะคะ เขาตันน้ำมาจากฝั่งนู้นนะคะ คลองอีสานเขียวอยู่ทางนู้น ทีนี้ก็จะมีท่อระบายน้ำตรงถนนใหญ่นะคะ ดันเข้ามาตรงนาคุณน้า แล้วก็เข้ามาที่นาเรานะคะ น้ำเต็มสระนะคะ เมื่อก่อนยังไม่ถึงขนาดนี้ น้องนกเข้ารังนะคะ ตกใจ ถ้ามีน้ำนะคะ ถ้าน้ำมานี้ข้าวจะแตกกองามมากๆนะคะ โอ้วันก่อนเอาต้นสำฉานะคะ มาปลูกกับต้น น่าจะต้นประดู่นะ ข้าวของเราเริ่มแตกกอแล้วนะคะ ยิ่งมีน้ำแบบนี้ยิ่งแบบ โอเคมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเถียงคุณตาหอมนะคะ ที่เราเปลี่ยนทรงใหม่ ก็เดี๋ยวว่าหน้าแล้งนี้จะเปลี่ยนเป็นทรงแบบ ทรง รีสอร์ทนะคะ เป็นทรงไทยดู ปลวกนะคะ จอมปลวก ใหญ่มากๆ อีกอันหนึ่งก็ จอมปลวกขึ้นข้างๆเถียง ขอบนาเลยนะคะนี่ ดูค่ะ เมื่อก่อนก็มานอนพักผ่อนตรงนี้นะคะ หลังๆนี่ไม่ค่อยได้มากัน เดี๋ยวจะเดินไปเลาะดูน้ำฝั่งนู้นนะคะ ว่าน้ำขึ้นมาเยอะไหมพี่แค่พูดว่า น้องแลนโดนี่ไม่เกรงใจเลย ท่อน้ำเข้าน้ำออกเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงหัวมุมฝั่งนู้น เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนสมัยก่อนตอนเด็กๆนะคะ คุณพ่อจะเอา เมื่อก่อนคันตรงนี้จะแบบ ใหญ่มากนะคะ ประมาณ2 เมตร 3 เมตร แต่ตอนนี้ก็โดนขุดเอาดินไปนะ ก็เหลืออยู่นิดเดียว เมื่อก่อนเอาตรงนะคะ มาใส่แบบ ได้ปลาเยอะมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ถ้าเป็นน้ำดันเข้ามาเรื่อยๆนี่โอเคเลยนะคะ Okay, boy. Come on, keep going. Go on. Keep going over there. Go. พามาเลาะนายามเย็นๆนะคะ โอ้โห เด็กๆไม่เกรงใจกันเลย Come on.
เด็กๆเห็น นกหรือหนูไม่รู้นะคะ วิ่งกันจ้าละวัน โอ้โห ตกคันนานะคะ คันนานี่แบบกิ่วมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้ามี งบประมาณนะคะ ก็จะจัดการใหม่กับ คันนานี้ เพราะว่าเวลาไถนานี่รถไถเขาจะไถขอบๆกินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนนี้คันใหญ่ พอไถไปไถมาหลายปีผ่านไปคันนาเหลืออยู่นิดเดียวนะคะดู เหลือไม่ถึง30เซนบางอันนะคะ คลองไส้ไก่สมัยก่อนนะคะ ลึก กว้างประมาณเมตรนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็2เมตร3เมตรก็มีนะคะ เพราะขอบเริ่มพัง โอ้เด็กๆล่ากัน ความสุขนะคะ ถ้าไม่ได้พาออกมานี่แบบหงอยเหงา เมื่อวานนี้ยังไม่ค่อยมียังแถวนี้ยังไม่ค่อยมีน้ำนะคะ พอมาตอน สายๆมานะคะ น้ำเต็มเลย ในข้าวเราหว่านห่างๆนะคะ เพราะว่าเขามีฟางบางทีก็ ไม่งอกออกมานะคะ แต่ว่า ถ้ามีน้ำนะคะเขาจะแตกกอใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะ ตอนแรกว่าจะเอามาซ่อมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คงไม่ซ่อมแล้ว เพราะว่ายิ่งห่างยิ่งกอใหญ่นะคะ ยูไรแซน จัดไปค่ะ นักล่าของเรานะคะ มีความสุข มีน้ำทุก นาเลยนะคะ ทุกงาน อย่างตรงนี้เมื่อก่อนนี้แบบว่าคิดว่าถี่นะคะ เดี๋ยวต้องเอาข้าวมาซ่อม แต่ทีนี้พอเขาแตกกอดูค่ะ ยิ่งนานไปเขายิ่งจะแตกกอใหญ่นะคะห่างๆนี่แบบสุดยอดมากๆเลย ดูค่ะ นาอินทรีย์ของเรานะคะ ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านนี้ คือเมื่อก่อนคุณยายจะใส่ปุ๋ยปีหนึ่งก็ประมาณอย่างน้อยนะคะ 30,000 40,000 ในพื้นที่ 45 ไร่นะคะ คือแต่ละปีนี้ลงทุนไป 5-6 หมื่นเฉพาะค่าปุ๋ยนะคะ ทีนี้พอกลับมาอยู่บ้าน 4 ปีก็เลย แบบ พยายาม ยังไงคะชักจูงนะคะ พยายาม แบบเปลี่ยนใจคุณยายเปลี่ยนทัศนคติคุณยายนะคะ ให้มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ กระสอบละ300 บาทนะคะ ที่เขาผลิตให้กับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ เพื่อนเขาใช้แล้วดีนะคะ เราก็เลย เอามาใช้บ้าง ใช้เป็นปีที่4นี้นะคะ รู้สึกว่าแบบ ข้าวแตกกอแล้วก็ให้ผลผลิตดีมากๆนะคะ คือกอใหญ่รวงใหญ่นะคะ คือเราลงทุนปีหนึ่ง ประมาณ 4-5 พันนะคะ เฉพาะค่า ปุ๋ยอินทรีย์ ปกติคุณยายจะใช้ประมาณ2รอบนะคะค่าปุ๋ยเคมีก็ตกปีหนึ่งก็ประมาณอย่างน้อยนะคะ 3-4 หมื่น แต่ส่วนมากจะประมาณก็ 6-7 หมื่นนะคะ เวลาเราทำงานเราก็ต้องส่งตังมา ให้คุณยายช่วงหน้า ทำนาหน้าเกี่ยวข้าวอย่างนี้นะคะ แต่ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องไปพอเรากลับมาอยู่บ้านเราก็ไม่ต้อง ไปวอรี่นะคะ เรามาทำเกษตรอินทรีย์เราก็ใช้แค่งบประมาณค่าปุ๋ยอินทรีย์ตีไป 5,000 นะคะ ในพื้นที่ เกือบ40 ไร่นะคะ เพราะว่าเราทำแบ่งทำโคกหนองนาตรงนู้น6 ไร่นะคะ ที่เหลือ ก็ประมาณ40 ไร่นะคะ เราก็ทำ ข้าวอินทรีย์ทีนี้ก็ลด ค่าใช้จ่ายลงนะคะ เพราะว่าข้าวยังไง ถ้าเราลงทุนไปเยอะยังไงเราก็มีแต่เจ็บตัวนะคะ ติดลบตลอดชาวนาเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าปุ๋ยนะคะ ค่าไถนาก็ไร่ละ500ถ้าเกี่ยวข้าวก็ไร่ละ500 ถึง 600นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนไหนที่เราลดได้เราก็จะลดลง ถ้าเราลด เรื่องปุ๋ย ได้นี้จะแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่หนักมากๆ ค่าปุ๋ยปีหนึ่งนี้คิดดูถ้าขายข้าวไม่ได้เนี่ยติดลบปีละ 3-4 หมื่น 50,000อย่างนี้นะคะ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเรามาทำเกษตรอินทรีย์นี่ คือจากที่เราจะเอาเงินไป ทุ่มกับปุ๋ยเราก็เก็บเงินส่วนที่ เรามีอยู่นะคะ เก็บไว้คือมันเป็นการ คือลดรายจ่าย แล้วก็ทำอินทรีย์นี่เราก็กินเองนะคะเราก็ขายข้าวอินทรีย์ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ต้องไป ทุ่มทุนสร้างมากมายนะคะ ถ้าเราทำแบบอินทรีย์เราลดรายจ่ายได้นะคะ เราไม่ติดลบ ทีนี้ถ้าเขากดราคาข้าว ถ้าข้าวใหม่ๆนี้ประมาณปีที่แล้วนี่11 บาทกว่าๆนะคะ ถ้าเราลดรายจ่ายเรื่องการใส่ปุ๋ยได้นี่ก็คือ เราก็มีเงินเก็บนะคะ เราไม่ต้องไปใช้จ่ายเยอะ เงินที่มีอยู่เราก็เอาไปใช้อย่างอื่นนะคะ ส่วนมากคนจะเป็นหนี้ธกสเหมือนคุณยายก็ ไปเอาปุ๋ยเอาอะไรมาจากสหกรณ์จากธกสอย่างนี้นะคะเขาให้รูดปุ๋ยเมื่อก่อนนี้ เราไม่ได้อยู่บ้าน20 กว่าปีนะคะ คุณยายก็นี่ค่ะ เป็นหนี้ ค่าปุ๋ยค่าอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็มาปลดหนี้ให้คุณยายก็คือเราไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ลงทุนค่าปุ๋ยอินทรีย์ไปแค่ปีหนึ่งก็ 4-5 พันนะคะ หักค่าไถค่าอะไรเราก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราขายข้าว ปีที่แล้วนี้ ขายไป4 ตันกว่าๆก็ได้ เกือบ60,000นะคะ ถ้าเราไม่ทุ่มทุนเรื่อง ปุ๋ยนะคะ เราก็มีเงินเก็บ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปแข่งเพราะเห็นชาวบ้านเขาจะใส่ปุ๋ย2 รอบนะคะ ใส่ช่วงนี้เราก็ไปใส่ช่วงที่ข้าวออกตั้งท้องนะคะ เขาบอกว่าเร่งรวงให้รวงใหญ่อะไรประมาณนี้ แต่ของเรานี่จะใส่แค่ ครั้งเดียวนะคะ จบไม่มีการใส่เพิ่ม คือทำอย่างนี้มาปีที่4นี้ก็คือผลผลิต ก็ ดีนะคะ รู้ข้าวเขาจะเม็ดใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนัก แล้วที่สำคัญเราก็ลดรายจ่าย เพราะฉะนั้น เราลดรายจ่ายแล้วก็ข้าวนี้ถ้าเกิดเขาทุ่มใส่ไป 4-5 หมื่น 60,000อย่างนี้ ผลผลิตก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ที่จากการ มาพิจารณาแล้วก็มา ปรับเปลี่ยนนี้คือเราทำแบบของเรานี้ คุ้มค่าที่สุดนะคะ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เจ็บตัวมาก ถ้าเกิดน้ำท่วมภัยพิบัติ เราก็ไม่ได้เจ็บตัวมาก เพราะว่าปีแรกปีที่2ที่น้ำท่วมหนักๆนี้ พวกชาวบ้านนี้แบบว่าโอ้โหติดลบกันเลยนะคะ ติดลบกันหนักมาก เพราะว่าข้าวนี้น้ำท่วม หายไปกับ สายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นของเรานี้เราไม่ได้ลงทุนเยอะ ถึงจะน้ำท่วมของเรานี่ข้าวเราก็ยังได้นะคะ ขนาดน้ำท่วมหนักๆเรายังได้เกือบ100 กระสอบนะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมปีที่แล้วนี่เราก็ได้ประมาณ12หรือ14 ตันนี่นะคะ เราอาศัยว่าณพื้นที่เราประมาณ ทำนา40 ไร่นะคะ มันก็ได้กินแล้วก็แบ่งขาย ถ้าเรารู้จักใช้รู้จักวางแผนบริหารมันก็ ไม่ได้แบบ ลำบากติดลบนะคะ เป็นชาวนารุ่นใหม่เราก็ต้อง ทำให้มันแบบ อย่าให้เขาเอาเปรียบนะคะ เราต้องวิเคราะห์ บริหารใหม่ รุ่นเก่าๆนี้ก็ ค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยนความคิดยากนะคะ เพราะฉะนั้นเรามา รุ่นใหม่เราก็ต้อง ทำให้มันแบบ คือเราไปศึกษาไปร่ำไปเรียนมานะคะ เราก็พยายามปรับเปลี่ยนใหม่ให้มัน พื้นที่มัน มีกินมีใช้นะคะ มาลุ้นฝนอีกนะคะ คืนนี้ขอให้ตกหนักตก นานๆนะคะ น้ำจะได้ ท่วมนาท่วมหญ้านะคะ เมื่อกี้ไปเดินเลาะนามาก็ รู้สึกข้าวเป็นที่น่าพอใจนะคะกำลังแตกกอ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับเข้าบ้าน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ